เฮีย
อะไร
เฮีย
หืม
นั่น
เฮีย
ตายตายหยาบคาย
ทำไมอ่ะ
มึงไม่ได้จริงอะเขาเขาด่ามึงเนี่ย
เขาว่าไงอ่ะ
ได้อะไร
เฮีย
เฮ้ยเฮีย
เอ้ย
เฮีย
เฮียเฮียเฮีย
ไม่รู้
เขาพูดสั้นๆ
เฮ้ยไปที่ไปเดี๋ยวพ่อไม่เห็นเนี่ย
เฮีย จะไปไหนอะทำไมไม่บอกกันที่มาสักคำหนึ่งกันที่มารอพี่ตลอดเลยนะพี่จะไปพี่ก็ลาสักนิดหนึ่งก็ได้
เออ
กันที่มา
จ๋า
เอา
พี่จะกลับบ้าน
เอาเข้าไปสักครึ่งเอาก็ได้
อะไรเอาเข้าครึ่งเนี่ยหยาบคายเนี่ย
เข้าไปหาก็จะครึ่งตัวเผื่อพ่อครูจะมาเห็นไงอีกครึ่งนึง
หนูรู้ว่าพ่ออะไม่อยากให้พี่ยุ่งแต่ถ้าเกิดพี่ไม่พูดกันที่มาไม่พูดจะรู้ได้ยังไง
พี่เป็นศิษย์
เออ
พี่ไม่อยากกิน
เขารักพี่อ่ะ
กินบนเรือนถ่ายบนหลังคาพี่ไม่เอา
หนูรักพี่อ่ะ
เนี่ย
เอ๊ะ
กูชอบชอบ
แน่
ทานเนี่ยกูชอบชอบชอบ
<laughs> ถ้าอะไรนะหยาบคายเด็ด
เนี่ย ถ้าถ้ามันจะอร่อยอร่อย
กันที่มาอย่าทำอย่างนี้เลย
สงสัย
เฮ้ยเอาที่
น้องมันขี้สงสัย
โอ้โห
มึงเอาที่มึงเอาที่
ผิวเนื้อนมไข่
โอ้โห
มึงเอาที่
ผัวใครกันแล้ว
โอ้โห
มึงไม่เอาแล้วมึงไม่เอาแล้ว
ดูดู
โอ้ยเดี๋ยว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 
อะไร
เมียกู
ชื่นใจ
เมียกูดูอยู่หรือเปล่ามึงจำไว้อีดอกแบบเนี้ยโอ้ยมันได้อารมณ์
ทำไมทำไม
ห่างไปนานไม่เคยได้จับอะไรใครเลย
อย่าทำแบบนี้
จะลืมรูปร่างไปแล้วเนี่ย
นี่ดีนะไปของมึงอะถ้าของกูนะตาตั้ง ตาตั้งอะ
แหม คุยจังเลยอย่างกับจิ้งจก
หลายตัวนะ ตัวกูเล็กแต่กูมาหลายตัวนะ
ไม่ต้องมายุ่งเลยหนูชอบหนูชอบ
เนี่ย อย่างมึงเนี่ยต้องโดนท่าจักรยานยางแตก
ไม่เอาเราไม่ชอบเนี่ย
ฉันเรื่อง สงสัยอุตส่าห์ขี้สงสัย
ทำอะไรนะ
ผิวเนื้อลงไงเอาหัว
ใช่ไหมแล้วมันดึงจริงๆนะด้วยเอา
ล้อนารุ
พี่ไม่ชอบนะแน่เอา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 ดู
ดูหรือพระคุณผิวเนื้อยังขาว
โอ้โห
ดู
ไม่ต้องดื่มดอกกระทิงแด
ดู กันที่มา
ง
นะดูเอา
โอ้ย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 
นะ
โอ้ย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 
เอา เอาเอา
เมาคุยลาสัตว์เมาคุยลาสัตว์แทงดังบัก
เฮ้ย มีที่ไหนแล้วเพลงเนี้ย
อ้าวมันต้องหาของมาแก้
ไม่มี
ทีหลังจำไว้แก้เพลงนี้ไว้เชื่อกูแล้ว
ครับ
มันจะกลัวมันจะกลัว
แม่นะแก้เก่งจริงเลยถึงว่าลูกแฝดมั่งลูกตามมาทีหลังมั่ง
อ่าถ้ามึงอยากมีแฟนก็มาหากูดิ
ลึ่ง
เนี่ยแล้วกระดานแผ่นเดียวขย่งอะแฝดมึงเชื่อกูแล้ว
เป็นอะไรเนี่ย มา เธอเป็นอะไร นี่ทะลึ่งเดี๋ยวตบปากแตกเลยนะ
อ้าว กูกูไม่ได้ทะลึ่งกูจังไร
เนี่ยหนูบอกหนูบอกว่าหนูจะไม่เล่นหนูจะไม่เล่น
ไม่ฮะ
บอกไม่สบายก็จะให้เล่น
เล่นเถอะ
ให้หนูนายไม่เอา
พูดภาษาอะไรเนี่ย
มึงถามกูแล้วกูไปถามใคร
โอ้ย
ไม่ต้องดื่มดอกกระทิงแดง
แล้วมึงก็เข้าใจนะปาดเป้ามาตอนเย็นเนี่ย
ถ้าพี่หมดแรง
เอาได้
จุกรู
มา
หนีสิ
มาดิมา แต่ถุนเมนยังกว้างเลยมึงไปกับกูนี่
นี่หยาบคายเนี่ย
มึง หายนี่อย่าได้เกิดเลยมึงเหรอ
ไม่ปานนี้หนูเลยนะ
โอ้ยก็บอกแล้วนางรำกูยังโจทย์สขาเดี้ยง
เออนี่
แล้วยังมึงจะเหลือเหรอ
อย่าเลย
ทะลึ่ง เอฟ ซี หนูดูอยู่นะเล่นดีๆหน่อย
เอฟ ซี คืออะไรไก่ทอด
เอฟ ซี ไม่ใช่ เค เอฟ ซี
ไม่รู้กู เอฟ ซี ไก่ทอด
ไม่ต้องดื่มดอกกระทิงแดงถ้าพี่ก่อนหมดแรงมาดูดนมสองเต้า
โอ้โห
ทำเล่นตัวมัวอยู่ทำไม
เอาที่มึงเอาที่ไอ้
อดูดน้องไวๆนะอย่ามัวงีเงา
ไอ้ชิบมึงเอาที่ ไอ้ชิบมึงเอาที่
จะดูดซ้ายหรือดูดขวาเดี๋ยวพี่จะมาดูด
อาจารย์ โอ้โห เฮ้ยข้างในมีใครอยู่ไหม
เฮ้ย
ไอ้
อะไรข้างในนู่น
ไม่รู้เห็นใครกวักมือเรียก
ไม่ใช่ทำหลวง
ฝักมือที่ไหนหรอ
ทำหลวงไงเนี่ย
ไหน
ไม่ใช่ทำหลวง
ไม่รู้เห็นหมูป่า
เอ้ย ทะลึ่งตลอดเลยเนี่ย
แล้วไม่ได้หมูธรรมดาหมูเขี้ยวตันเนอะ
เคี่ยวยังไง
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวจะตายเดี๋ยวจะตายไม่รู้จะอานุภาพทำหลวงจะตายเดี๋ยวตาย
ยาวตัวนึง เฮ้ยกูไม่กลัวอยู่แล้ว
ทำไมไม่กลัว
กลัวไหมมึงไม่เอาไง
ผมไม่เอาผมถือศีล
จะดูตรงไหน
สาสาบาน
ผมถือศีลกินเจไม่เอา
สาบาน ไม่จริงอะเมื่อวานแก่คนนี้มึงจะโจกถ้าฟันกันปลอมกระจายอะ
พ่อก็พูด
จะดูตรงไหนพี่กรณ์จ๋า
ทำไม
ถ้าพี่ไม่มาจะดูดนมสองเต้า
พี่ไม่ชอบ
เอาที่มึงไอ้ที่
พอเนื้ออุ่นนะพอบุญเหลือ
มึงเอานี่
หรือมองเห็นเนื้ออุตสา
ไม่เอา
แม่
มันเน่า หุ่นน้องฟิตหน้าฟาดนะหน้ากอดหน้า
เอ้ย
ส่วนสัตว์ไม่เศร้า
เร็ว
เห็นจังเจ้าพี่กรณ์เจ้า
เดี๋ยว กันที่มา อะไรนะอะไร
จะให้พี่มา อดูดนมจากเต้า
กันที่มา
ทำเล่นตัวมัวอยู่ทำไมอดูดนมไม่ไหวนะมัวงี่เงา
อ้าว
แน่
ถ้ามึงไม่ดูกูให้ไอ้นี่ละ
ดูดซ้าย
เฮ้ย
อะไร
อะไรเขาเนี่ยกันที่ว่า
กูกับมึงไม่ดูกูให้นี่ดูแทน
หมดเลยนั่นหมด
เอ้ากู
หมดเลยนางเอกกู
เนี่ย เอ้า
หมดเลยนางเอกกู
เอาทำไมอะกูเอามาฝากเขาเนี่ย
นี่มึงเอามาทำไมเนี่ยนางเอกเขากลัว
มึงว่าอะไรเนี่ย
ไอ้นี่ไงกับกระปอม
อะไร อ้าวแล้วมึงไปงี้กูไปไงอะ เนี่ยลิเกที่อื่นมันไม่ค่อยนัดกับกูอะเอาของจริงดิ
ตุ๊กแก
ไม่ใช่ตุ๊กแก
อะไรอ่ะ
ตุ๊กแก
ทำไมอ่ะ
ตัวมันใหญ่ตัวมันใหญ่
โอ้โห
เอาสา ไอตัวไอตัวเนี้ยพอช่วยมึงได้
ตาแก่
อะไรเล่นอะไรใครเล่นกับมึงเนี่ยใครเล่นกับมึง
ใจเย็น เดี๋ยว
ไม่รู้เป็นอะไรงานมางานช่วยแล้วเครียดว่ะหัวเครื่องว่ะ
ไม่ต้อง
เฮ้ยไปดิ
เอางี้นะ
เอาที่
กลับไปกันที่มา
เดี๋ยวเก็บพวงมาลัยก่อน
เฮ้ยเฮ้ย
จะขอเปิดใจ ไว้จับ เสียงแห้งเนี่ย
ไม่เป็นไร
ไม่ค่อยสบาย
ล้วง ล้วงคอ
ไม่ค่อยสบาย
ทำไม
พี่กรณ์ไปหาหมอหมอก็ไม่ฉีดยาให้พี่ฉีดได้สักเข็มนะ
ไปหาหมอ
เออ
อ้าวทำไมเขาไม่ฉีดได้อ่ะ
เขาไม่ฉีด
เพราะอะไรอ่ะ
กลัวเข็มหาย
เออก็ยังดีอ่ะกูก็ไปหาหมอมาต้องกลับบ้าน
ทำไม ทำไมอ่ะ
ไปยืนรอคิวแต่ตีสี่
ทำไมอ่ะ
พอถึงคิวกูเดินไปปุ๊บเขาบอกไปห้องสามพอไปถึงห้องสามต้องกลับ
เออ กลับทำไมอ่ะ
ก็ที่ประตูเขาบอกเลื่อน เลยต้องกลับ
น่าจะปล่อยให้ตายหน้าประตูเนาะ
เขาเขาบอกเลื่อน
ไอ้ที่มันเลื่อนเนี่ยมันเขียนไว้ว่าเลื่อนให้เปิดเลื่อนอย่างนี้
ก็ฉลาดไหมล่ะ
จะขอ
กันที่มา
เปิดใจ ไว้จับอยากให้ พี่ทราบสัดส่วน
ไปกลับไป
พูดเน้นๆนะ
เอ๊ะหรือกูจะเอาดีวะ
เบา
ไม่รู้อ่ะมึงมึงเอากูก็ดูอ่ะ
<laughs> เอาอกเอาใจเขา
ดู อ่ะกันยังไงกูจะได้ดูมึงเอาอกเอาใจยังไงไง
มึงนี่
จะได้จำไปมั่ง
ไป
พูดเน้นๆให้เห็น นวลใช่จะแลรวนทะลึง ใช่พูดพี่แลนหนูไม่ได้เล่นตลก
ทำไม
เห็นแล้วจะตก ตะลึง
โอ้โห
ถ้าเสียงไม่แห้งนะค้างดีจะตาย ไม่ต้องเอามาเล่นกับหนูอีกนะตอนเนี้ย
ลงเลยลองเลย แม้แต่รถเก๋งก็ไม่รับมึงและตบ
นั่นมันเรื่องน้ำค้าง
อ้าวเหรอ
แล้ว
อะไรของมึงเนี่ย
หายต้องใส่ล่อผิดสีมั้งกูเนี่ย
อุ้ย พ่อครับ เล่งเข้ากัน
ไม่เป็นไรลูก
ถ้าใครทองคำมีงานเอาผมไปเป็นพระเอกประจำได้นะ
อ้าว
เขาไม่เอาหรอก
แล้วมันพูดงี้กูจะพูดขอมาอยู่กันยังไง กูก็จะไปขออยู่กับเขาอยู่เนี่ย เอาดิแม้แต่รถเก๋งก็
ตายแล้ว
แม
ไม่รับมึง
เดี๋ยว
่
แม่มึงอะเนี่ยฮะ
แม่ให้แหม่ลิแก
เอาเหรอนึกว่านึกว่าร้องด่าแม่เขา
หืมกับพิพาท แม่ไม่ธรรมดา เลยอุตสาวดี
สุดยอดตัวเนี้ย
นี่เขาลือว่าน้องนั้นมีนิดเดียว
เฮ้ยแก้
ไอ้นิดเดียวนะหัวมันนะ
แก้แก้อะไรอะไร
หัวใจหัวใจ
อ๋อ
ผู้หญิงคนเรามันจะมีหัวใจใหญ่กว่าผู้ชายเป็นไปไม่ได้
ถูกต้อง
พี่เล็กๆเนี่ยน่ารัก
จริงหรือเปล่า
จริง
ไม่รู้อะถ้ากูเห็นกูจูบอะจวบแล้วกูจวบแล้ว คิดว่ากินหอยจุ๊บแล้วกูอะ
ทะลึ่ง
ไปกลับไป
เดี๋ยวพ่อเห็นแล้วเร็วดิ
กลับไป
บอกเลยตั้งหากไม่อยากจะเอี่ยว
จริงหรือเปล่า
จริง
เห็นมาดูไลฟ์สดเขาทุกวันเลยนะตัวเองอ่ะ
<laughs> เป็น เอฟ ซี เขาเป็น เอฟ ซี เขา
ใช่ที่เขาดูเนี่ยเขาไม่ได้ชอบมึงหรอก
อืม
ทำไม
เขาจะให้มึงชวนเขาไปร้องด้วย
<laughs> ช่วงนี้ช็อต นี่อย่าทำลดเลี้ยวทะลึง
กันที่มารักพี่จริงๆ
เออ
นี่อย่าทำลดเลี้ยวทะลึง
อุตส่าห์หนีพ่อมาบอก
เห็น แล้วเบื่อหน่ายนี่กลับไป แม่หนู พ่อไม่อยาก
นี่ไปไงพระเอกว่า
เนี่ยกูจะไม่เอาอีตอนลำเนี่ยรำคาญ
อ้าวบ้าเปล่าลิเกภาคเนี่ยเขามีทั้งลำและร้องแม่ไป
ใช่
โอ้โห
ไงดูเขาลำไปไงดูเขาลำไปไง
ลำยังลีลาขนาดนี้
เอ้ยเนี่ยที่ลำเนี่ยตั้งใจใช่ไหม
เปล่านึกไม่ออก
เอา เอาบ้านกูดิ
ทำไม
บ้านกูถ้านึกไม่ออก เออ
เห็นแล้วเบื่อหน่าย
ทำไม
กลับไปแม่หนู
กลับไม่ได้
พ่อไม่อยา
ยังไม่ได้รางวัลจากเซียนเหน่งเลย
ก นอเป็นคู่คราวคลึง
เออ
กันที่มา
อายไหมอายไหม
ถ้าเธอทำอย่างนี้
อายไหม
อายอะไร
อ้าวเขาไม่เอาเนี่ยอายไหมอายไหม
จำไว้
เอออายไหม
ถ้าเธอทำอย่างนี้ ต่อไปเราจะได้เจอได้เจอกันอีก
เออ ไป ไปซะ ไปซะให้รู้แล้วรู้รอด